แต่ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ คุณจะเลือกจบกับคนคนนี้ไม่เอาแล้ว ถ้าเป็นคนเก่ากลับเข้ามา หรือเป็นคนใหม่ แล้วกลับเข้ามาแล้วคุณอาจจะให้อภัยกันพูดคุยกันไปเรื่อยๆสานสัมพันธ์กันไปได้ถึงขั้นจะแต่งงานเขาอาจจะมาขอคุณเป็นแฟน อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็พูดเรื่องโครงการอนาคตว่าจะยังไงยังไงก็แล้วแต่นะคะ เหมือนวาด plan กันไว้เนี่ย ไพ่ปิดจบของคุณจะเป็น The Sun เห็นไหม นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจไม่เอาคนคนนี้เดินออกมาต่างคนต่างอยู่ ฉันก็ใช้ชีวิตของฉัน เขาก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตของเขา การตัดสินใจของคุณไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจว่าอยู่หรือ move on คุณจะพบกับความสุขที่แท้จริงแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนก็ตามนะคะ โอเคนะคะ ก็ ขึ้นมาก็แบบงวยงงนะคะหมอก็ไม่เคยเปิดไพ่แล้วเจอแบบ energy แบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็น energy ของการที่ทำร้ายกันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะวนเวียนกลับมา เหมือนรู้ตัวเองรู้ตัวเองช้า รู้ตัวเองช้าไปนะคะ สายช้าแล้วก็ อาจจะ มีแต่ความเจ็บปวดนะคะ ที่ผ่านมาที่ทำร้ายกันและกัน ไม่รู้เหมือนกันนะ มันอยู่ที่คุณตัดสินใจ เป็นพลังงานเรื่องความรักอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ไปประมาณนี้นะคะ มันก็อาจจะมีการ ผิดพลาด หรือว่าใช้เวลานานหน่อยในบางความสัมพันธ์นะคะ กว่าจะมาลงเอยกัน กว่าจะมาเข้าใจ มันก็ต้อง ผ่านการ ไม่เข้าใจกันมาก่อน เป็นเรื่องปกติ แต่มันก็อยู่ที่คุณนะว่า คนบางคนก็ เวลาผ่านไปเขาก็อาจจะคิดได้ คนบางคน เขาก็ทำแค่ผลประโยชน์บางอย่างที่จะกลับมาหาคุณ เท่านั้นเอง อาจจะเห็นว่าคุณแบบ อาจจะแค่มากักคุณไว้ก็แล้วแต่นะคะ ลองไปคิดดูนะ ลองไปดูว่า energy มันจริงจังหรือว่าจริงโจ้นะคะ ก็ลองดูนะ ตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่คุณนะคะ ไพ่เป็นแค่ตัว guideline สื่อให้เท่านั้นเองนะ อย่าไปอิน อย่าไปตัดสินใดๆในชีวิตรักนะคะ วันนี้ก็เป็น random สนุกๆนะคะสำหรับวันที่เราเอาไพ่ลงมาแค่สำรับเดียว <laughs> จริงๆไม่มีนัยยะจะทำ random หรอก แต่ไพ่มันอยู่ข้างล่างแค่สำรับเดียวก็เลยเอามาเป็น random ไม่ต้องเลือก เลยเป็นพลังงานสุ่มอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจเนาะ กด Subscribe ติดตามช่องนี้ได้เสมอนะคะ พบ Energy แบบเรียวๆ เราไม่มีรูปแบบในการพูดคุย ไม่มีรูปแบบในการอยากคุยก็คุยนะคะ อยากพูดก็พูด แล้วก็ การ์ดก็ มีให้ท่านเสิร์ฟถึงบ้านนะคะ ทุกวันที่นี่นะคะ อาจจะมีบางวันที่อาจจะไม่ได้ทำแล้วส่วนบางวันที่ว่างก็อาจจะเห็นลงคลิปรัวๆเลย แล้วแต่นะคะ energy ของหมอเนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็ชอบกด Subscribe ติดตามให้ทางช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจได้คุณดูคลิปใหม่ก่อนใครแน่นอนค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกัน next time.